เสียดายเวลาหมดหมดเวลา ขอบคุณน้ำใจไมตรี มิตรภาพดีๆจากเอฟ
ฟ้อนงาม
ซี แฟนคลับทุกท่านเป็นกำลังใจกับพวกเราสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ครับป๋าเอื้อ ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ๆป้าดผู้หลาซาลาแม่
รักษาความปลอดภัยทุกๆท่านด้วยขอบคุณทีมงาน
พุ่นล่ะพุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ
บริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์
บอ
ฝากงานฝากการกับพี่น้องเด้อวันที่ห้าธันวาคมพ่อ พบกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดการแสดงต่อที่นี่นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนำ จากนี้ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจน ขอ เอฟ ซี ทุกคนครับผมร่ำรวยเงินทอง หายทุกข์หายโศกหายพยาโรคา คิดเงินขอให้เป็นเงินครับผมคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลเข้าทองไหลมาเด้
รอดแล้วค่ะ รอดแล้วรอดแล้ว
อ ประกอบธุรกิจการงานใดก็
พี่นนท์ว่าอย่าไปตีบยั่วได้ยินร้องอ่ะ
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ
เจ้าร้องเพลงอ่ะ แล้ว ว่าอย่าตีบจะยี่สิบบาทแน่บ่มีมาสั่น
เฮงเฮงรวยรวย ปีใหม่
เถียงหน้าน้อยฝากความมอง้นี่เป็นหอดเสี่ยนนท์นะคะ
แล ว ขอให้ทุกท่านมี
ซึ่งมันนี่มันโอนได้แล้ว
ใจดี ขอให้เงินทองไหลมา
ว่าอย่าไปตีบจากยี่สิบบาทแน่บ่มีตังค์มาสั่น
ยี่สิบบาทกับบ่มีบาทกับโอนเอา โลกมันไปฮอดใสแล้ว
พวกเราครับคืนนี้ครับ
ย่างไปแล้วสแกนจากเขาไป
ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เลี้ยงมัก
ของเราเข้ามาขอบคุณและ
เลี้ยงมักแล้วเราเถียงนาหน่อย
แดน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมืออื่นสิมอบให้เสี่ยนนท์เด้อ
<laughs> แล้วมักหลาย
ตั้งไหนก่อน มันไปเงี้ยไฟบางเทียที มาตัวมือเจ้าของนอนหลับ
<laughs> เออ นอนหลับ โอ้คนยังเหลือหลายอยู่ตัวเนี่ย มื้อไปพ้อกันอยู่ตลาดสมาพรบางพลีค่ะ เอา
ติดตามอยู่แล้วครับผม
เอฟ ซี เพิ่นบ่จ้า
ได้มาแล้วครับทุกคน พรุ่งนี้เจอกันที่ สมุทรปราการ
สมาพร ตลาดสมาพรบางพลีค่ะ <laughs>
สวัสดีครับขอบคุณครับ
หลายๆจ้า
เอ้าคือเปลี่ยนตัวแกงแต่งตัวไว้แต่บ้านน้องแอมมาแม่นดิ
อุ๊ย ออมแอมตอนอึ้งลึงจ้า ว่าแม่นออมแอมบ่แม่นตีว่าซั่น ออมแอมตอนอึ้งลึง
หนูว่าพี่แกเป็นแฟนกับคนนั้นนะ
อืม
แม่แล้วไปว่าแล้วคนคุณนาแล้ว วัยรุ่น TikTok เนาะ อันป้ากับบ่จักป้าบ่เฮ็ดบ่เป็น
หนูดูคนนี้แล้วติ
หนูดูคนนี้แล้ว
เราล่ะบ่รู้จัก ถอดไฟปลั๊กปลั๊กไฟหลอดนี้ออกแหน่นะวะ
มันต้องถอดปลั๊กไฟ
มันเลี่ยมตาไหม
อุ้ยหนูเห็นแล้วอีหลี
ไม่เขาถ่ายรูปบ่อยมากตามหลังไปก็ถ่าย รอบนั่นแหละ
น้องอิงคะ เดี๋ยวติดตามใน TikTok นะ
โอเคติดตามอยู่
น้องอิงค่ะ
<laughs>
ถอดเลยนี่
เซาเหลี่ยมแล้วเห็นบ่ อืม อะฮะ
มองหาเขาในเด้อ
พี่เบสไปไหนมา โอเคค่ะ กินข้าวเนาะ ผู้จัดการพี่ออฟเนี่ย ไม่ใช่แล้วหนูว่าต้องไปไหนมาแน่ๆไปเต้นที่ไหนหรือเปล่า
ไปริมหาดหรือเปล่า พี่เบสไปริมหาดมาหรือเปล่า ล่าสุดนางแล้วพี่น้องเปียกแล้ว
จะไปทานมา
มื้ออื่นเรายังมีกลุ่มปิดอยู่ค่ะ บัตรรายวันหนึ่งร้อยบาทค่ะ เหมาเหมาห้าร้อยบาท หรือว่าสามวัน สองเจ็ดแปดค่ะ ทักไปที่สาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันที่ตลาดสมาคม
เราเคยไปแล้วลูก คนหลายอยู่เพราะว่ามันแคบหม้องน่ะ <chuckles>
นู่ แม่เจ้าคุณน่ะ
มื้ออื่นฟ้าวไปแต่วันเด้อจ้า
มาพ่ออีกแล้ว
สถานที่พรุ่งนี้
แม่เจ้าบอกว่าให้ลูกรับแขกหมดก่อนนะสันเดจะอยู่เป็น
แคบคัก
ฮัลโหล
คนสุดท้ายของเธออยู่ตรงนี้เอ้า
ทำไมไม่มา
มาแบบออนไลน์ก็ได้เหรอคะ
ทำไมไม่มา
ถือว่าไม่ผิดสัญญาเนาะออนไลน์ก็เอาเนาะ
ทำไมไม่มา เอาแม่ไม่ใส่มงเหรอ
ไม่เมื่อคืนนี้แม่บอกว่าแม่ไปเจอกันเลยพรุ่งนี้เจอกันแม่บอก
กี่โมงแล้วกีฬาสีเขาเล่นตอนนี้เหรอ
เอาเขาแต่งหน้า
แต่งหลายคนแม่ตอน
เขาแต่งแต่เที่ยงคืนพุ่นล่ะฮอดเช้า
แม่จ้ะ
แม่วันที่หกนะ เจอนะวันที่หกวันที่หกวันที่หก
กินซ่ารังสิต
วันที่หก
ตลาด
ด้าลังสิต
จ้า ไม่เอาแบบไปแบบออนไลน์นะแม่ลำบากเพื่อนมากเลย
โอเคแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันแม่ไปนะวันที่หกเจอกัน โอเค ถ่ายคลิปไปแล้วนะ ถ้าไม่เห็นหนูจะแคปลงเฟซแล้วนะ
สองเวทีเลยเนี่ยค่ะมือน่ะ
ถ้าไม่เห็นหนูตามหาทั้งเฟซหนูดิ
ให้อุ๋งอิงไปแต่งช่วยไหมคะอุ๋งอิงเขียนคิ้วได้อยู่ข้างนึงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้า
ไป
ไปคนมาตามสัญญาอีหลีสัญญากับน้องอุ๋งอิง่ว่าสัญญาว่าสิมาก็เลยมาอีหลีมาแบบออนไลน์
ไปแล้วเด้อคะ โอ้ย
<laughs>
แต่ถ้าทอลงเข้ากันโอ้ย
เดี๋ยวละ
โอ๊ย
โอ้ย
<chuckles> เอา ถอดรองเท้านั่งต่อ บ่แม่นสิไปแล้ว
เว้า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 ไทยภาษาไทยเลยคนญี่ปุ่นบ่ครับคนญี่ปุ่นบ่
ภาษาไทยมาดิ
คนญี่ปุ่นอ๋อคนเวียดนามอ๋อเวียดนามอ๋อ
เออ
เวียดนาม yes
เออ
no คอมเม
<chuckles>
สุดยอด
โอ้ พ่อ พ่อรักอุ๋งอิ๋ง
ไม่อยากคือเย็นโน่โอเคแตงคิวแล้วก็
พ่อรักอุ๋งอิ๋งแหม
มั่วอีหลีอ่ะ
คนไทย
yes เวียดนาม
เออ
เฮ้ยนอนนอนนอน
โอ้ ถามเพิ่นภาษาอีสานพร้อมเดะ
อัน snake snake and snake fish fish ว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs>
You you is speak Vietnam?
No, and have been for sure.
บู๊ย เออ เออ เออ
Espresso.
เอสเปรสโซ่
เอา เออ
No have bank fun. Hello, baby. Yo, shabu.
โอ้
โอ้
ชาบู
บออยากกินโอเลี้ยงไหมโอเลี้ยง
Step you must so miss you.
Yes.
บอบอปัดผู้ติดต่อ
อิหยังเนาะ
อย่างเดียวนะจบ
<laughs>
โอเค
มีแต่แนวแซ่บ
แซ่บแซ่บสเต็กสเต็กสเต็ก
ๆเออ
สเต็กโดนัท
เออ
กินโดนัทบอก
แพ้ปลาหวานครับแพ้แพ้แพ้ปลาหวาน
บู
ดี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 กินปลาหวาน
เออ
กินกิน
เออ
กินกิน
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวไงดอกพี่น้อง
เมื่ออุ๋งอิงมาแสดงที่พัทยาค่ะ
เอากับซอยกันทำมาหากินเนาะซอยเพิ่น
โอ้โอเค
เพิ่นได้
เคโน
คนโอเคคนลงคลิปแล้ว
ปึ้งโน
ปึ้งแล้วโน
ปึ้ง
อย่าลงมาใส่ปึ้งแล้วโนเลย
โนปึ้งโนสั้นหัวตำปึ้ง
ปึ้งโนเลย
ภาษาอังกฤษวันละคำ
โอ้
ไปนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ